วันที่10มิถุนายน2,563เตรียมรับเงิน2,600บาทสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัพเดตใหม่ๆค่ะ จากกรณีที่รัฐบาลอนุมัติการจ่ายเงินเยียวยาจำนวน3,000บาทให้กับกลุ่มเปราะบางรวมถึงเด็กแรกเกิดเพื่อบรรเทาผลกระทบจากการดำเนินการมาตรการควบคุมและป้องกันโรคในความพยายามที่จะสะกัดกั้นการแพร่ระาบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นั้นนะคะสำหรับผู้ปกครองเด็กแรกเกิดที่กำลังรองเงินในส่วนนี้นั้นนะคะ ก็จะต้องรอไปก่อนนะคะเพราะว่ารัฐก,กําหนดที่จะนําเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางเข้าบัญชีพร้อมกับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจํานวน600บาทไปพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะซึ่งตามรอบโอนของเงินในส่วนนี้นะคะก็จะตรงกับวันที่10มิถุนายนนี้ก็เป็นไปตามกําหนดรอบโอนที่ทางกรมบัญชีกลางกําหนดไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะในวันดังกล่าวนะคะผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะก็จะมีเงินโอนเข้าบัญชีทั้งหมด2,600บาทนะคะ แบ่งเป็นเงินอุดหนุนบุตรจำนวน600บาทและเงินเยียวยากลุ่มประบางจำนวน2งวดก็คืองวดเดือนพฤษภาคมและก็เดือนมิถุนายนเดือนละ1000บาทส่วนรอบโอนในเดือนกร,รกฎาคมก็จะโอนเข้าบัญชีในวันที่10กร,รกฎาคม2563เป็นจำนวน1,600บาทนะคะจากเงินอุดหนุนบุตรและก็เงินเยียวยากลุ่มประบางงวดที่3ซึ่งเป็นงวดสุดท้ายนะคะ และตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปก็จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีเหลือเพียง600บาทเหมือนเดิมนะคะสำหรับแม่ที่เพิ่งคลอดบุตรนะคะหรือว่ามีบุตรแล้วและต้องการลงทะเบียนใช้สิทธิของตัวเองรับเงิน600บาทที่รัฐจะจ่ายให้ทุกเดือนตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ6กขวบนั้นนะคะก็ทําได้ง่ายๆเพียงไม่กี่ขั้นตอนจะต้องไปทําอย่างไรที่ไหนแล้วก็ต้องเตรียมเอกสารอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสถานที่รับลงทะเบียนนะคะในส่วนของกรุงเทพมหานคร ก็ลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตในพื้นที่ที่พักอาศัยอยู่นะคะในเมืองพัทยานะคะก็ลงทะเบียนได้ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาแล้วก็ส่วนภูมิภาคนะคะก็ลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเทศบาลหรือว่าที่ทําการองค์การบริหารส่วนตําบลหรือว่าอบตนะคะส่วนคุณสมบัติที่ผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนบุตร600บาทนั้นนะคะก็จะต้องเป็นเด็กแรกเกิดที่มีสิทธิ์นะคะก็คือเด็กจะต้องมีสัญชาติไทยพ่อแม่ของเด็กต้องมีสัญชาติไทย หรือคนใดคนหนึ่งมีสัญชาติไทยนะคะแล้วก็เด็กต้องเกิดตั้งแต่วันที่1ตุลาคม2558%เป็นต้นไปนะคะจนมีอายุรบ6ขวบค่ะแล้วก็ต้องอาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่อยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อยแล้วก็ไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของหน่วยงานของรัฐหรือว่าเอกชนนะคะผู้ปกครองที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนนะคะก็จะต้องมีสัญชาติไทยนะคะเป็นบุคคลที่รับเด็กแรกเกิดไว้ในอุปการะนะคะหรือว่าไม่ใช่พ่อแม่ก็ได้นะคะ แล้วก็เด็กแรกเกิดต้องอาศัยรวมอยู่ด้วยนะคะแล้วก็อยู่ในครอบครัวที่มีรายได้น้อยก็คือสมาชิกในครัวเรือนมีรายได้เฉลี่ยมไม่เกิน1 0 0 0 0แบาทต่อคนต่อปีนะคะส่วนเอกสารที่ใช้ในการลงทะเบียนนะคะก็จะมีแบบคําร้องของลงทะเบียนหรือว่าดอรรศูนย์หนึ่งนะคะแล้วก็แบบรับรองสถานะของครัวเรือนหรือว่าดอรรศูนย์สองนะคะแล้วก็บัตรประจําตัวประชาชนของผู้ปกครองนะคะแล้วก็สูติบัตรเด็กแรกเกิด สมุดบัญชีเงินฝากของผู้ปกครองนะคะก็ใช้บัญชีออมทรัพย์ของธนาคารกรุงไทยหรือว่าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกของธนาคารออมสินหรือบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าทกศอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะแล้วก็สมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กเฉพาะหน้าที่หนึ่งที่มีชื่อของหญิงตั้งครรภ์ในกรณีที่สมุดสูญหายให้ใช้เฉพาะสำเนาหน้าที่หนึ่ง ร้อมให้เจ้าหน้าที่สาธารณาสุขบันทึกข้อมูลแล้วก็รับรองสำเนาให้นะคะในกรณีที่ผู้ยื่นคำร้องขอลงทะเบียนและสมาชิกในครัวเรือนของผู้ยื่นคำร้องขอลงทะเบียนเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐพนักง,งานรัฐวิสาหก,กิจหรือพนักง,งานบริษรัทต้องมีเอกสารใบรับรองเงินเดือนหรือหนังสือรับรองรายได้ของทุกคนที่มีรายได้ประจำในวงเล็บนะคะก็ใช้เป็นสลิปเงินเดือนหรือว่าเอกสารหลักฐานที่นายจ้างลงนามให้นะคะแล้วก็ สำเนาเอกสารหรือบัตรข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐบัตรแสดงสถานะหรือตำแหนง่งหรือเอกสารอื่นๆใดที่แสดงตนของผู้รับรองคนที่1แล้วก็ผู้รับรองคนที่2นะคะสำหรับมารดาที่อยู่ในระหว่างการตั้งครรภ์นะคะก็ยังไม่ต้องมายื่นคำร้องขอลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดแต่อย่างใดนะคะหรือถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องมีข้อสงสัยนะคะแล้วก็ต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรก,แรกเกิด ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดกรมกิจการเด็กและวัยชนโทร02 255 5850 58 7แล้วก็ต่อ121 122 123 124 147 14และ02 651 6920นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องของเราก็ขอนำเสนอ,อข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ